ไม่สูงครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเดินป่าอีกแล้ว มาเดินป่าคนเดียว ป่าธรรมชาติ พี่น้อง ถึงคือทำสภาวะเมืองเฮาเนี่ย เมื่อใดก็มาเดินป่าก็เร็ว ยินเสียงนกดูนกขึ้นนกไก่นกจวนทั้งเลย เดินป่าหน้าผล ที่ยากเขาก็ตื้อจังกันเนาะ มีสังหลาย กูบอกได้ ไก่น้ำจ้ะเนี่ย ใช่ไหม อืม ลอยไก่มาคุย ลอยไก่ขี่ไก่ใต้ชวนเอาแค่นี้ พี่น้อง ลองหานี้ ให้มันเริ่มไง ไก่ไม่ขี่นะ ไก่ขี่มันจะไก่ใต้มันจะไก่ป่า ให้มันลืมกึ่ง มาดูจังกันเนาะ เฮ้ย หมาตก เขามากินน้ำในหนองไงครับผม ถึงบอกน้ำไหม ผมก็มาเพียวฟีนะพี่น้อง เขียงตีหางว่าเขานะ เสียงฉี่ โอ้ยังตีน้ำเลย มันขึ้นเลยสังให้ เอาอย่างเตียงว่า เอาปลาปลาก็ไกวมั่วอยู่นะ ได้เลยมาเอาปลาเลยนะ พี่น้อง โอ้ยังตีเนาะ เอามาปล่อยปลาไว้น้ำน้ำหน่อย โอ้นู่นนู่นไก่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  อ้าวไก่ ไก่มากินได้แน่แน่ อ้าวคุกใส่มาตัวปลาเนี่ยปลาหมดแล้วนะ อืมคือตั้งไหนกันนี่ น่า อืม อ้าวยังตี อ๋อคือสินี่ ปลาได้ถึงตายหมดนะพี่น้อง เฮ้ย ปลาได้มีอยู่ ตีปลาได้ เฮ้ยว่ายังเฮียอะไรเนี่ยนะ ตีออกในนี้นะพี่น้อง ยังพูดผู้ออก ยังเงาไม่เหลือโอ้ลูกหมากเหลือยังจะ อืม ให้ติดมาเนี่ย เฮ้ย นะ โอ้ยางอ่ะเปียนะ อ๋อหรือว่าขัดปลาอยู่นะ น้องอ่ะ เฮ้ยร่างกาย หลุด บาดมาฟูฟูมาป้าไป โอ้ที่ไหนก็ไปปืนนะเนาะ อืม โอ้เขามาปล่อยไว้ปลาหนังจังเลยพี่น้องเลย ปลาเนี่ย กึดกึดนกย่างกับหัวปลาเลย ว้าว อ๋อวัวกระลาลงนะวัวกระลาลงมา น้ำหน่อย อืม อืม ยังตีครับ เคียงหมดแล้วนะ อย่างสวนอ่ะ จวนไว้เนาะ ขานะมันนะ ดูนกคือ แต่นานก่อน มันไปกินนั่นไง มีเสียงบินกันเลยพี่น้อง ห้ามตันหันพี่น้อง ดูนกคือได้นำทรพี่น้องนะ ตันหันเขา เขาหันหันตั้งเลยนะ ปลื้มปลื้มเมื่อนั้น ซึ่งเป็นที่อยู่นกตุนกคือนะพี่น้องเออ นกเขา ที่อยู่นกเขานะ บนไม้ไผ่นี่ เดี๋ยวเราไม่มองไม่เห็น เขาเห็นเราก่อนไง ปลื้มปลื้มปลื้มหมดเลย สีลายมาเลยยิง ยังเยอะ ในในแต่ละยี่กัน ฮัลโหลหนูน้องพี่น้องอ่ะ นกตุนกคืออะไรนะ ไม่ไม่มันตันอ่ะ ผมตันหันเขา อยากไปดูปลาวะ เรามาปล่อยปลาช่อนไว้เยอะๆเลยนะ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม เรือเป็ด จับกินหมดแล้ว อะไร nó sao nằm này จังไม่ใช่ ที่น้ำออกเลย ต้นตัวค่ะ ส่วนตัวน้ำหัวน้ำ นี่ค่ะนี่ที่ออก ออกไปไม่เหลือ นี่ค่ะที่ออกเลย นี่ค่ะ ที่ออกเลย อ๋อ น้ำนี่ไข่แห้งขนาดนั้นเนาะออกกันนี่ครับนี่ นี่น้องเลย เฮียงเฮียง สังผลมาเติมให้ได้เฮียงบ่ได้เคยนี่ ปลาได้ อยู่อยู่อม มาปล่อยไว้น้ำน้ำเนี่ย ตั้งแต่มาเอากินในปอก น้อง น้องมันน้องมันนั่นแหละ น้องสภาวะนะพี่น้อง โหเนี่ย เป็นโหเนี่ย อ้าวลงหมักเลยเด้อ สู้เลี้ยงอ่ะ สอนเนี่ยลงมากินอะไร น้องสภาวะนะ กูบอก ลึกแน่นะพี่น้องเออไอ้ วันผลมาเนี่ยเอาน้ำไงลงมาติดไข่โถมด้วยนะ อืมบางคนมาเติมกันแทงได้ ไอ้ยังเต้เนี่ย ปลาเขาจะมีที่อยู่ พี่น้อง ห้ามมันในมามาเหลียวผมได้ยี่สังกำ ยี่ได้มีเอิมดันหันเขา เขาหันหอนตั้งดินฮะ น่าพอในยุ่งอดทนอยู่ในเถื่อนนี่พี่น้อง ไอ้ลำห้องมันมันตั้งได้ยี่ห้องมา คนเมืองเถื่อนก็เลยสิ หลีในเถื่อนในเครือ นาลีเลยเขา หลีในห้างก็มีห้างเสียงเบิ้น อยู่ซ้ำสภาวะ เกี่ยวซ้ำสภาวะจังได๋ก็พี่น้องอ่ะ ฮัลโหลบรรยากาศ ดีที่สุด คนบ้านนอกก็เป็นแบบนี้แหละชีวิตคนบ้านนอก มีแต่เลื่อนป่าเที่ยวป่า อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ สนุกที่สุด มีในก็ มีหนังไหนก็เยอะพี่น้องอ่ะทำตอนไหนยิงหน่อยตัว วันนี้ก็ประมาณนี้ ไม่ได้ยิงสักตัวเลยพี่น้อง สัตว์ป่าเยอะอยู่นะนกเขานกอะไรไก่ป่าก็มี แต่เราไม่เห็นเขา เขาเขาเห็นเราก่อน ก็เลยหนีก่อนเลย อยู่ทำไมอ่ะ วันนี้ก็มาดู มาดูที่ คลอง อ่างเก็บน้ำธรรมชาติเนี่ยพี่น้อง น้ำก็ยังไม่แห้งหมด ถ้าผลว่าเติมเติมอีกสัก สี่ห้ารอบนี่ก็ น่าจะออกแล้วนะตอนนี้มัน มันหยุดไปแล้วนะ เจ้า เจ้าไปนำ เจ้าไปนำที่กินเจ้าไปดินที่อยู่ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสวยงามมาฝากพี่น้องคุณผู้ชม